สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงแมวสกอตติชโฟลด์เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเจ้าเหมียวพันธุ์นี้ถึงเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก นอกจากความน่ารักจากลักษณะหูพับของแมวพันธุ์นี้แล้ว สกอตติชโฟลด์เนี่ยมีอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกหรือไม่นั้น เราสามารถมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สกอตติชโฟลด์ถูกค้นพบครั้งแรกในราวๆปีคศ 1961 โดยโรส ซึ่งเป็นชาวนาชาวสกอตติช โรสเนี่ยเขามาสังเกตเห็นแมวของเพื่อนบ้านเขา เพื่อนบ้านเขาชื่อว่าซูซี่ เขาสังเกตเห็นว่าแมวของซูซี่เนี่ยมีลักษณะสีขาว และมีใบหูที่พับลงมาดูผิดปกติ จนทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจแมวตัวนี้มาก จนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะซื้อลูกแมวของซูซี่มาไว้ในครอบครอง หลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มนำแมวที่เขาซื้อมาเนี่ยมาขยายพันธุ์ต่อ และเข้าร่วมงานประกวดแมวต่างๆอย่างมากมาย จนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโรสก็ตั้งชื่อสายพันธุ์นี้ว่า Rob's Ear ต่อมาในปีคริสตศักราช 1966 แมวพันธุ์นี้ก็ได้ถูกจดทะเบียนขึ้นโดย GCCF หรือว่า Governing Council of Cat Fancy ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อพันธุ์กลายเป็น Scottish Fold จนมาถึงปัจจุบัน แต่ความโชคร้ายของ Scottish Fold ก็ยังคงมีเนื่องจาก Scottish Fold เป็นแมวที่มีลักษณะหูที่ดูผิดปกติ จึงทำให้นักวิชาการต่างๆ มีความกังวลเรื่องการติดเชื้อจากไร รวมทั้งปัญหาการได้ยิน จึงทำให้แมวพันธุ์นี้ถูกถอนออกจากการจดทะเบียนอยู่บ่อยครั้ง สกอตติชโฟลด์เป็นแมวที่มีลักษณะเด่นคือกลมทั้งตัว โดยกลมตั้งแต่ศีรษะ ลำตัว ขา จนไปถึงหาง ประกอบกับการที่มีลักษณะหูพับ จึงทำให้เจ้าแมวพันธุ์นี้ยิ่งดูกลมมากขึ้น ใบหูของสกอตติชโฟลด์เป็นใบหูที่พับไปด้านหน้าและพับลงต่ำ อีกทั้งยังมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก ใบหูของเขาจะเริ่มพับเมื่อมีอายุประมาณ 3 สัปดาห์ และตั้งแหลมเมื่อได้ยินเสียงดังแบบฉับพลัน และเมื่อเขาโกรธ ใบหูจะโน้มลงไปด้านหลัง แต่ในขณะเดียวกัน สกอตติชโฟลด์ไม่ได้มีลักษณะแค่แมวหูพับอย่างเดียว ยังมีแมวหูตั้งอีกด้วย รวมทั้งมีขนาดขนที่หลากหลายทั้งขนสั้น ขนยาว และเป็นแมวหลากหลายสีสัน สกอตติชโฟลด์เป็นแมวที่เข้ากับคนได้ง่าย ดูแลง่าย สุภาพ และก็ค่อนข้างติดเจ้าของ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ยังมีลักษณะนิสัยขี้เล่นเหมือนแมวพันธุ์อื่นทั่วไป ด้วยลักษณะที่ดูน่ารักน่าเอ็นดู และนิสัยที่ค่อนข้างติดเจ้าของ จึงทำให้สกอตติชโฟลด์เป็นแมวที่ได้รับความนิยมจากผู้รักแมวทั่วโลก เนื่องจากเจ้าแมวพันธุ์นี้มีลักษณะกลมเป็นสำคัญ เขาจึงเป็นนักกิน แล้วก็นอนไม่ได้ค่อยกระตือรือร้นมากนัก ผู้เลี้ยงควรจะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาเพื่อให้เขาเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรง ขนของเขาก็ยังดูแลรักษาได้ง่าย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ้าสกอตติชโฟลด์มักจะชอบการแปรงขน และสามารถทำได้ในช่วงระหว่างการเล่นไปแอบแปรงขนไป สำหรับเรื่องราวของเจ้าเหมียวสกอตติชโฟลด์ในวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว หากเพื่อนๆอยากติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสัตว์อื่นๆต่อไป โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ